Believe the time is ours forever.
ครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mu Freedom นะครับกับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขาใน S ที่ 60 แล้วนั่นเองนะครับเปิดวันที่ 28 เดือนมิถุนายนนี้ปลายเดือนฤดูฝนปีนี้ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับมาละครับ Mu Freedom รอบนี้เปิดมาเนิ่นนานจริงๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะแล้วก็เรารีวิวกันมาหลายปีแล้วนะครับเซิร์ฟนี้ผมการันตีได้ว่าเล่นยาวแน่นอนนะครับมีกิจกรรมไลฟ์แชร์ด้วยนะครับผมแชร์นะฮะแจกเพชร1,500,000แล้วก็มีกิจกรรมลุ้นรับบัตรทรูมันนี่ด้วย300นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูของจะแจกฟรีครั้งแรกใน Mu Freedom นะครับของจะแจกฟรีนะฮะแล้วก็เพชรได้อยู่ในไลน์เซิร์ฟนี้1นาทีได้รับ 1,000 diamond นั่นเองนะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลแจกหนักมักน้อยเล่นยาวๆนั่นเองนะมีการแลกเครื่องประดับแจกฟรีมาให้เราแล้วก็การแลกสัตว์ขี่ครับที่สำคัญคือแจกพูดมา2สุดติ่งเลยนะครับตัวนี้จะแจกมาให้เราฟรี2ตัวนั่นเองนะครับแจกการ์ดแลกพูด VIP มาให้เราด้วยเราก็จะมีหีบสุ่มโจ๊กเกอร์ครับมีเหรียญแลกชุดมิวนะครับแล้วก็เหรียญแลกอาวุธมีกล่องสุ่มของแฟชั่นต่างๆ 10 กล่องเลยนะครับมีทั้งพวกชุดแฟชั่นรอยเท้าต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องประดับนะครับกล่องสุ่มฉายาปีกแฟชั่นครบเซตเลยนะครับรวมถึงของอัปเกรดมีหีบสุ่มแห่งแต้มนะครับหีบสุ่มแห่งตาหินแกนเวทฟื้นสติถุงช้อปปิ้งต่างๆทองแท่งนะครับแล้วก็หีบสุ่มหินหลากสีนะครับกล่องสุ่มปีกแฟชั่นแล้วก็กล่องสุ่มสัตว์ขี่ผลไม้แจกมา100ลูกทุกสีนะครับแล้วก็มีความสำเร็จชื่อเสียงจะแจกมาให้เราฟรีด้วยนะครับมีตาประทับ
นี่ฮะเกรดด้วยนะ
EXP 100 เท่าจะแจกมาฟรีมีกล่องฉายาขั้นต้นแจกมาจำนวน5กล่องเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งทุกคนขออนุญาตล้างครั้งมีตาฮีโร่จะแจกมาฟรีนะครับเมจิกกุศลวิญญาณดาวจะแจกมาให้เราฟรีเช่นกันนะครับปีกระดับ12จะแจกฟรีอุปกรณ์เริ่มต้นเซิร์ฟนี้แจกมาขั้น7บวก15ให้เราทั้งเซตนะครับเป็น off 2% นะแล้วก็มีอาวุธ2มือขั้น8จะแจกมาฟรีบวก15ทั้งเซตเลยนั่นเองนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน Mu Freedom นะครับครบเครื่องนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้แนวสมดุลแจกขนาดนี้ก็ถือว่าแจกหนักมากๆแล้วนะครับก็ครบทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นของแฟชั่นผลไม้พูดนะครับแล้วก็เป็นพวกของอัปเกรดตัวพื้นฐานเบื้องต้นรวมถึงตาประทับ EXP ด้วยนะครับทำให้เราเก็บเลเวลไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มีของแฟชั่นสวยๆเท่ๆหลากหลายประเภทให้เราเลือกใช้งานตามสไตล์เราเลยนั่นเองนะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน Mu Freedom นั่นเองนะครับง้อเป็นไงชุดแฟชั่นที่เขาจะแจกมาฟรีอย่างเยอะเลือกใส่แบบตาลายเลยอะ นี่ครับชุดคู่รักนิรันดร์นะครับนี่เป็นไงรายละเอียดในคานิวานะครับก็จะมีพวก
กิจกรรม
diamond ที่จะแจกมาฟรีนะครับเทศกาลเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแล้วก็จะมีพวกทองแท่งถุงช้อปปิ้งไอเทมอัปเกรดตัวละครนะครับกิจกรรมอีเวนต์พระอาทิตย์นะครับประจำสัปดาห์นั่นเองต่อไปก็จะเป็นเทศกาลล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์นะครับได้รับเป็นคริสตัลกันแตกมี diamond ถุงช้อปปิ้งต่างๆเหรียญทองวิเศษ7วันนะครับจะได้รับเป็นหีบสุ่มหินหลากสีนะครับทุกคนเทศกาลรวบรวมอีเวนต์ในเซิร์ฟเวอร์นะครับนี่ไอตัวนี้ที่แจกฟรีนะครับก็จะเป็นพระอาทิตย์นะครับหน้าร้อนโคตรฮอตกิจกรรมอีเวนต์ตัวนี้โคตรสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นไอเทมพื้นฐานในการปั้นตัวละครเราเทพยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ห้ามพลาดเลยกิจกรรมฟาร์มอีเวนต์ทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็ใน choice นี้ตอบโจทย์แน่นอนมีทั้งหมดในหลายฟังก์ชันรวมถึงล่างสุดเนี่ยแลกภูตปีศาจได้ด้วยภูตโหดประมาณหนึ่งเลยนะครับต่อไปเป็น choice พรีเมียมนะครับ choice พรีเมียมของ rare นะฮะของทูนะครับมีพวกแลกแฟชั่น VIP นะครับแลกยันแลก diamond บัตรรายเดือนนะครับชุดแฟชั่นอาวุธแฟร์รวมถึงยันป้องกันตัวโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์สูงสุดขั้น 80 นะครับค่าพลัง4,600,000นะครับโคตรโหดนะฮะเติมเงินทุกวันได้รับเป็นส่วนใหญ่แล้วเป็นของแลกไฮไลท์จะอยู่ที่อาวุธพิเศษอาวุธทุสวรรค์นะครับคุณสมบัติแตกต่างจากของแจกฟรีแล้วก็มีความพิเศษมีความแรงกว่านั่นเองนะครับโหดกว่าเนาะตัวนี้อยู่ในเติมรายวันนะครับเติมเงินสะสมได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่นะครับเป็นกล่องสุ่มของแฟชั่นต่างๆนะครับเติมเงินสะสมวันได้รับเป็นพวกภูตนะครับกับสัตว์ขี่นะที่แบบโหดๆนะตัวนี้เป็นภูตปีศาจจอมเหวี่ยงนะครับออฟ5เล่นแร่แปรธาตุ 30.0 เลยนะครับ อันนี้คือตึงเลยนะครับราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์แน่นอนครับเป็นของที่โหดที่สุดนะครับอันแรกก็จะเป็นการ์ดราชาอันดับ1นะครับอาวุธแล้วก็ปีกนะครับรวมถึงภูตนะครับตัวนี้เป็นภูตโหดที่สุดนะครับปีศาจควีนนะฮะค่าพลัง 9,200 นะครับได้แร่แปรธาตุ 35.0% นะออฟ5 lucky โชคนะครับตัวนี้โคตรโหดเลยนะฮะแล้วก็จะมีพวกการแลกสัตว์ขี่ต่างๆนะครับเหรียญแลกชุดมิวนะครับเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็น magic crystal วิญญาณดาวแล้วก็เป็นพวกทองแท่งเหรียญทองวิเศษนะครับหอ VIP ตัวนี้กิจกรรมดีเลยนะสำหรับสายอีเวนต์สุ่มฟรีได้เลยนะครับเพราะว่ามันสุ่มแค่หลักร้อยเพชรเด้งหลักพัน นะครับต่อไปก็เป็น choice แรกของแฟชั่นนะครับทุกคนแลกอาวุธแฟชั่นแลกชุดแฟชั่นมันจะมีแบบ VIP กับแบบอีเวนต์กิจกรรมนะครับอันนี้เป็น VIP มีชุดรอยเท้าปีกแฟชั่นนะครับอาวุธแฟชั่นมีให้เลือกแลกนะครับหลาย choice เลยใน VIP นะกับฉายาเหมือนกันมีทั้งหมด4 choice นะครับแลกกันแบบจุกๆนะฮะแต่ว่ามีสายอีเวนต์กิจกรรมด้วยก็มีแลกเช่นกันนะครับมีพวกชุดปีกนะครับอาวุธโจมตีนะครับอันนี้เป็น choice ต่างหากแหละนะอาวุธโจมตีเป็น choice แรกอุปกรณ์ขั้นสูงนะครับในคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะอันนี้ผมว่าดีนะเราสามารถเลือก option อาวุธเดินสายตามความถนัดของตัวเองนะครับมีอาวุธโจมตีกับชุดป้องกันในระดับสูงก็มาเลือกแลกอัปเกรดได้ นะครับ ต่อไปแลกภูตนะครับ ภูตตัวเนี้ย เขาแจกมา 2 ชิ้นนะฮะ มีองค์ประกอบเสริมที่เราต้องหามา เราถึงจะแลกได้ แต่ว่าสัตว์ขี่ตัวนี้แลกได้เลย 2 ตัวฟรีนะครับเขาแบบจัดฟรีให้เลย แล้วก็มีแลกหีบสุ่มฉายาด้วยนะทุกคน โอ้โหอันนี้ยังดีอะ ต่อไปเป็นกิจกรรมใช้จ่ายสะสม ราชาใช้จ่ายมอบของขวัญ ราชารับรางวัลนะครับนี่ฮะแย่งซื้อบ้าบอเทศกาลต่างๆ นี่คือรายละเอียดกิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์นะครับครบเครื่องนะใน Mu Freedom เปิดกันมาเนิ่นนานนะครับแนวสมดุลเล่นกันแบบมันๆนะไม่ว่าเสถียรเล่นง่าย bug น้อยนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะของ drop ตาม rate เซิร์ฟเวอร์กลางๆ พอดีพอเหมาะฟาร์มของขายได้อะไรอย่างนี้นะครับใครชื่นชอบในลูกเล่นสไตล์นี้ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอจัดได้เลยท้ายคลิปเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วยคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกัน คลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ